เคยเป็นสงสัยกันไหมครับว่า เราล่องเรือไปที่ไหน การล่องเรือนั้นเป็นสิ่งที่สำคัญและสิ่งที่จำเป็นในการท่องเวลาและการท่องเรือ วันนี้ผมจะมาทำทุกคนเข้าสู่ map Roblox map อะไรก็ไม่รู้นะครับผม
อั๊วเป็นคงจริงที่มาหากินอยู่ในเมืองไทย อั๊วมีเมียรักใช้ไร ลูกสาวรวยกันสองคง
ขออภัยถ้า นั้นก็จะ ขอโทษนะครับผม โอเคครับผมก็ขอกราบสวัสดีทุกคนทุกท่านครับผมขอต้อนรับทุกคนสู่ช่อง peepo red วันนี้เรามาอยู่ใน map Roblox อีกแล้ว มัน map สร้างเรือแล้วนะก็คือ ช่วงนี้ไม่ได้อัพคลิปหลายวันเลยขออภัยนะครับผม ไม่ค่อยนั้นครับเครียดครับผมช่วงนี้ นี่ผมจะสร้างเรือ นี่มีเรือมีเบาะครับผมมีบล็อกไม้8อันก็ครับผม เราจะทำการสร้างเรือดีกว่านะไม่ให้เสียเวลาก่อนที่จะสร้างเรือ ขอทุกคนช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับผมจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปในข้างหน้าอนาคตต่อไป จะสร้างเรือยังไงดี นี่อย่างนี้แล้วกันดีกว่านะ มันดูแปลกๆนะไม่รู้นะเพื่อนนะ อ่ะ เป็นไงเป็นไงเป็นไง สร้างนี้โอ้โห easy easy อะครับน้องๆอันนี้จะตั้งไว้ตรงนี้เลยนี่ได้เลยไว้ด้านหน้านี่ มอนิเตอร์จะไว้อย่างนี้ดีกว่านี่กินเคเป็นไง นี่มันคน ส่วนอันนี้นี่เรานั่งหน้าเลยเราแบบลอยแรง ลอยแรงแกงงู แล้ว อะไรอะ เอาไอ้เหี้ยแล้วกูรอบโอ้ไม่ก็ ที่เสียเวลานานขออภัยครับผมมันต้องกดตรงนี้ครับผมโอ้โหโง่ไงครับหาไม่เจอครับขออภัยครับ คือ
What the fuck?
ผมโง่ครับผมขออภัยนะครับผม วันที่ผมจะต้องเหลือแล้วใช่ไหมเราก็ไปกันเลยสิแล้วว่าเรือของผมไม่สามารถดำน้ำได้นะจ๊ะ โอ้โหดูดิโอ้โหเช้าอ่ะ คือเขามีแบบ เขามีเรือแบบลำใหญ่แล้วอ่ะ เรายังเป็นเรือกับกระโปกกระโปกอยู่เลยทุกคน ผมรับไม่ได้ผมรับไม่ได้อ่ะ เราต้องหนีแล้วเราต้องรีบหนีแล้วเรือเขาใหญ่เกินเรารับไม่ได้ ดูดิโอ้โห easy easy อะครับ มันจะเป็น map ใช่ไหมทุกคนนั้นเราก็จะไปครับผมไปเลยนะจ๊ะนะ รูบอกไม่จะไปเดินหน้าสู่อนาคตไปล่อมจมไปเรื่อยๆแล้วครับผมนะ ไม่ไปต่อไปแล้วโอ้ว้าวว้าวเอ้าโอ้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 เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเร็วความเร็วความเร็วความ เฮ้ยเดี๋ยวตายเดี๋ยวตายเดี๋ยว
What the fuck is that? โอ้ผมตายแล้วอะได้ยังไงอะเรือผมทำอุตส่าห์ทำมาจากไทเทเนียมนะเนี่ย ไทเทเนียมก็บ้าแล้ว เอาละครับผมรอบนี้เราจะต้องทำยังไงดี คือจะสร้างเรือให้เป็น นวัตกรรมเลย นะลุงจะนับช่วยให้ เรือเรามีอนาคตที่ดีและยั่งยืน เพราะเรือของเรา จะเป็น สิ่งที่ดีในอนาคตของเราใช่ไหมทุกคน นี่โต๊ะแดกข้าวครับผม นี่ มีกล่องไว้แล้วก็โต๊ะนี่ด้านหน้าเรือเลยทุกคนลอยแรงเรือเราลอยแรงอยู่แล้วนี่ ติดไปเลย ติดไปเลยพร้อมแล้วครับผม ขึ้นเรือเลยพี่บ่าวไม่จะนั่งเก้าอี้ ล่องเรือสู่แกนราเยียลูก ขออภัยนะครับผมถ้าเสียงไมค์หรือเสียงเกมดังเกินไปก็ต้องขออภัยในความไม่สะดวกมาณที่นี้ด้วย แล้วก็ผมถ้ายังทุกคนไม่ช่วยกันกดไลค์กดแชร์ก็ขอช่วย ย่อหน้าจอแล้วลงไปกดหน่อยนะครับผมนะ อันนี้อะไรเนี่ย ไม่ทำอ่ะไม่จอยอ่ะ ฉันไม่จอยกับนาย ฉันไม่อยากจอยกับใครทั้งนั้น ก็ขอ ขอบคุณทุกคนที่กดติดตามมา40กว่าคนแล้วนะครับผมก็ ไม่มีกำลังใจแล้วนะครับผมแม่40คนนี่ก็ถือว่าเยอะแล้วนะครับผมสำหรับผมแล้ว เยอะแล้วเยอะแล้ว40คนนี่ก็ถือว่าเยอะแล้ว40คนนี่ก็ถือว่าเยอะมากแล้ว โอ้ยไม่นะเฮ้ยเฮ้ย ไม่จะไม่จอยกับนายฉันอยู่กลางเรือเนี่ยโอ้โหจังหวะนี้ลำนี้เราจะผ่านด่านฟันเฟืองแล้วเย็ดลูก เรือบอกว่าแค่นี้เรือกระจอกกระจอกแล้วเนี่ยจะทำอะไรเราไม่ได้หรอกครับทุกคน ตอนนี้เรือเรายังพังไปแค่ไอ้ นั่นอย่างเดียวนะครับผมโอ้โหดูเรือไอ้นั่นหมอนั่นสิ นายอะนายมีเรืออย่างนั้นได้ยังไง เฮ้ยนายรวยอ๋อนายเติมหรือเปล่าเนี่ยโอ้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 ย โอ้ย โอ้ยโอ้ยไม่เอาไม่เอาอ๋ออ๋อโอ้ยแล้วผมจะไม่แล้วโอ้ แล้วผมจะกระโดดลงเรือทำไมเนี่ยกด spacebar ทำโอ้ยเหี้ยอะไร ได้มาอีกกองแล้วเอามาทำมะเขืออะไรครับผมฮะ เอามาทำมะเขือมาแรงกิงกงสลังกงเก่งทำไม เฮ้ยได้ทองมาแล้วไปทำอะไรได้อ๋อเปิดเหรอแต่ตอนนี้เรามีทองอยู่เท่าไหร่ล่ะอันนั้นน่ะ นี่เราเปิด15 บาทพอฮะ อ๋อเรามีอยู่50เปิดแล้วโอ้โหได้มาบล็อกน้ำแข็งหรือเปล่าเนี่ยฮะ ว้าวได้เขาเพลิงใช่ไหมล่ะทุกคนว้าว ได้บล็อกดินมาน่าจะเป็นบล็อกดินเหรอมั้ง โอ้โหนี่อะไรเนี่ย เสาโอ้โห ได้ที่หมุนเรือแต่ไม่มีเรือลำใหญ่อะสิ เสียดายอะ คนที่กล่องบอกสีชมพูเรือเราจะเติบโตเป็นเรือลำใหญ่นะครับทุกคน ติดตามเลยนะครับผม กดไลค์กดแชร์ กดแชร์ไปให้ถึงลุง ตู้อะ ลุงตู้เป็นลุงของผมที่ขายขนมจีนนะครับผม นี่บล็อกหญ้าเอามาทำอะไร เขาเพิงได้มัน2 อันแล้วครับผมแหมจะเอาไปทำอะไรได้อะ ลุงผมไม่ชอบ ลุงผมชอบทำเรือดำน้ำ จริงๆผมจะสร้างเรือมันดำน้ำได้แต่มันสร้างไม่ได้นะผมแบบนี้ ผู้สร้างเกมไม่ดีอะผมไม่ชอบเลยอะ มันไม่สามารถนั้นได้โอเค แล้วไม่เสียเวลานะครับผมจะสร้างเรือครั้งที่นี้ครับผมและจะเป็นครั้งสุดท้ายที่กูจะสร้างนั่นแหละ ก็คือมันถึงเวลาสมควรแล้วที่กูจะสร้างเรือที่มันเป็นเรือลำใหญ่ที่สุดในประเทศไทยของประเทศไทยในประเทศไทยนะครับผม ถ้าคุณเพื่อนๆชอบคลิปนี้ช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับผมนะผมจะได้มีกำลังใจในการทำคลิป มีคุณภาพดีๆนี้อีกต่อไปเรื่อยๆ แล้วก็วันนี้ อันนี้สร้างเรือด้านหน้าเลยนี่ โอ้ my god อันนี้โอ้โหตั้งอะไรนี้เลยแน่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  กอง โชว์ นี่กล่องไว้โชว์กล่องไว้โชว์นะจ๊ะ ไม่รู้เสมอกันหรือเปล่าตั้งภาษาเลเซอร์อะไรของอ้วกก็ไม่รู้นี่ อันนี้เราจะทำเป็น ประกันด้านหน้าครับผมมันจะไม่อะไรจะไม่มากระแทกเรือด้านหน้าเราได้นะครับผมสร้างไว้แบบมั่วๆแล้วกันนะครับขออภัยครับผมเกิดเป็นลูกเรือต้องตายแบบเรือตายไปกับเรือเลย นี่เรือเราเป็นเรือแบบ advance ครับผมเรือเราเป็นเรือแบบ ใครกล้าขึ้นก็คือกูให้10 ล้านอ่ะ ที่เหลือก็แค่ติดแต่มอเตอร์แล้วจังหวะนี้เรือฉันที่พร้อมนั้น เรือฉันพร้อมลงสนามรบและเรือฉันพร้อมที่จะไปหา แม่น้ำเจ้าพระยาแล้ว นะไม่ได้เหมือนลุงของ ไปฉันพร้อมที่จะลงเรือและสู่การลายแล้วอ่ะเฮ้ย นี่เรือผมเริ่มดีขึ้นและมีคุณภาพมากขึ้นครับคุณภาพแย่ครับผม จังหวะนี้ในขณะนี้ทุกคนก็มีเป็นด่านของตัวเองหรือยังไงก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะครับผม และจังหวะนี้คลิปนานๆก็อัดไปเรื่อยๆครับผมเดี๋ยวค่อยตัดลงครับผมขอไปที่ลงไม่ได้ลงคลิปมา4-5 วันหรือเป็นอาทิตย์ก็ไม่รู้ก็ เครียดกันครับช่วงนี้คนดูไม่ค่อยดูครับผม ในคนที่เข้ามากดติดตามเรื่อยๆ40 คนแล้วก็ ขอบคุณขอบใจมากครับผม แล้วผ่านด่านฟันเฟืองมาแล้วเราจะต้องไปด่าน โอ้ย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 ชนเลยรอบนี้ชนแบบชนแหลกเลย โอ้ยเร่ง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 ไม่เอาจะไปไหนไปตามนั้นวะโอ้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  โอ้ยโอ้ยเรือเรากระแทกโอ้ย นี่เรือเรากำลังจะแตกแล้วจอร์ด เราไม่อยากตายนี่มันเรือของกัปตันแจ็คใช่แล้วไม่ใช่แล้วเรือแบ็คโพแล้ว ว้าว เรามาตายด่านนี้ไงเมื่อกี้ทุกคน ฉันน่าจะรอดจากด่านนี้ให้ได้ ถ้ารอดไม่ได้อย่ามาเรียกฉันว่าตูด แล้วผมก็จะอยู่ตำแหน่งนี้อีกต่อไปนะ เราจะไปด่านต่อไปแล้ววันด่านอะไรก็ไม่รู้นะครับผม ใกล้ถึงแล้วตื่นเต้นจังเลยไปเลย ว้าวนั่นมันด่านไอ้แพ็กแมนนะตู้เกม นี่มันพิซซ่าทำอะไรเราได้ไม่เห็นทำอะไรเราได้เลยอ่ะ อุ้ยอุ้ยอุ้ยมันยิงเราได้ไอ้เหี้ยมันยิงกูได้มันยิงเรือมามันยิงกล่องเรือฉัน มันยิงมันยิงกล่องเรือผมทุกคน ไอ้ทุกคนผมตาย เฮ้ยโอ้โห โอ้เหลือแค่นี้แล้วทุกคนเหลือแค่นี้แล้ว จากเรือสู่กลายเป็นแค่กล่องเกาะโง่ๆทุกคน ไม่นะโอ้ดูเลือดผมสิ ไม่นะฉันไม่อยากตายโอ้โหนี่ผมตื่นเต้นมากเลยครับเนี่ย ผมจะอยู่นิ่งๆ จากเรือ สู่ ไม่ใช่เรือไม่ได้เรียกเรือเลยแล้วเนี่ย เขาเรียกว่าเกาะแล้วนี่มันเศษของเรือ Oh my god Oh my god Oh my god Oh my fucking god โอ้โห ไม่ไม่โอ้โห ขอบคุณพระเจ้าที่ยังคอย ช่วยเหลือผมอยู่ ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย
What? What the fuck?
ครับผมก็ขอจบไว้ในคลิปในเพียงนี้ก่อนนะครับผมถ้าทุกคนอยากให้ผมมาต่อก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด subscribe คลิปนี้อาจจะไม่ยาวมากหรืออาจจะสั้นเกินไปก็ต้องขออภัยด้วยนะครับผมคือมาสั้นๆก่อนคือแบบ simple simple ก่อนมาแบบตื่นเต้นตื่นเต้นนะครับผมสำหรับวันนี้ ไปนะครับผมบ๊ายบายก่อนอื่นจะไปช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด subscribe และอย่าลืม คอมเมนต์ด้วยนะครับผม ถ้าชอบคลิปนี้ กดไลค์มาด้วย ไปแล้วจ้า ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย